สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะพูดถึงเรื่องการใช้เครื่องมือของ Word for iPad นะครับ ก็ลองดูครับว่ามีเครื่องมืออะไรบ้างนะครับ ก็ไปที่ blank document กันละกันนะครับ ก็อย่างที่แนะนำไปในคลิปที่แล้วก็คือหน้าตาฟีเจอร์ต่างๆ ในการใช้งานนะครับ คลิปนี้ก็จะพูดถึงเรื่องของ Home นะครับ ก็ทางด้านซ้ายสุดนะครับ ก็จะพูดถึงฟอนต์นะครับ มีให้เลือกนะครับ เยอะแยะเลยนะครับ เดี๋ยวลองไปที่อังชนานิวก็แล้วกันนะครับ ไซส์ สิบหก ก็แล้วกันนะครับ สามารถกดปุ่มบวกหรือลบได้นะครับ หรือว่าจะสไลด์หาขนาดที่ต้องการนะครับ ผมเอา สิบแปด ก่อนแล้วกันนะครับ เวลาที่จะแก้ไขหรือจะทำอะไรเกี่ยวกับตัวอักษรที่พิมพ์นะครับ ก็คือให้ double tap นะครับ ไปที่กลุ่มของตัวอักษรที่ต้องการนะครับ ก็จะมีฟีเจอร์ขึ้นมาให้เลือก เช่นนะครับ cut ก็คือตัดนะครับ copy ก็คือการคัดลอกนะครับ paste คือวางนะครับ paste format คือวางตามรูปแบบนะครับ delete คือลบ define ก็คือค้นหานะครับ อาจจะเป็นหาจากเว็บหรือหาจากแอปพลิเคชันนะครับที่มีอยู่ก็ได้นะครับ ได้หมดนะครับ แล้วก็นะครับสุดท้ายก็คือ new comment นะครับ ก็เป็นการทำ remark ว่าตรงนี้คืออะไรนะครับ ผมจะทำให้ตัวอนุสรณ์นี้นะครับ ให้มันตัวเป็นตัวหนานะครับ ก็กดไปที่ตัว B นะครับนะครับ ตัวหนาหรือจะเป็นตัวเอียงนะครับ หรือจะให้มีขีดเส้นใต้นะครับ ต่อไปครับตัว A นะครับ เครื่องหมายตัว A จุดสามจุดนี้นะครับ ก็คือ formatting นะครับ หมายความว่าเราต้องการจะให้ตัวอักษรของเราเนี่ยเป็นยังไงนะครับ เช่นนะครับ strike through นะครับ ก็คือให้มีขีดนะครับ ขีดคั่นกลางตัวอักษรนะครับ ถ้าไม่เอาก็แท็บออกนะครับ ต่อไปครับ subscript ก็คือตัวห้อยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ตรงนี้นะครับ ผมจะให้มันมีตัวห้อยนะครับ ก็กด subscript นะครับ กดเลขสองอย่างเงี้ยครับ ก็จะกลายเป็น subscript นะครับแบ็กกลับนะครับ แต่ถ้าจะให้มันเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือ superscript ก็คือให้เป็นตัวยกกำลังนะครับนี่นะครับ ก็จะกลายเป็นเลขยกกำลังอะไรแบบนี้ครับ ยังมีอีกนะครับ ก็คือ change case นะครับ ก็คือหมายความว่าเปลี่ยนรูปแบบของตัวอักษรนะครับ เหมือนเดิมครับ ทำไฮไลท์ที่ตัวอักษรที่ต้องการนะครับ แล้วก็เลือกนะครับ change case นะครับ เช่นนะครับ sentence case นะครับนี่ครับ ก็จะเปลี่ยนไปนะครับ หรือนะครับจะเป็น lower case นะครับนี่ครับ ก็จะเปลี่ยนนะครับ หรือจะเป็น upper case นะครับ ตัวพิมพ์ใหญ่หมดเลยนะครับ หรือจะเป็น capital นะครับ each word นะครับ ก็ลองดูนะครับ ตามความถนัดนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ ตัวหน้าเล็กตัวหลังใหญ่นะครับ แบบนี้นะครับ ส่วน text effect นะครับ ตรงนี้ลองแล้วใช้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าจะต้องไปเสียเงินนะครับ ก็ไปจ่ายตังค์เอานะครับ เหมือนที่ผมกล่าวในคลิปที่แล้ว ใช้ไม่ได้ครับตรงนี้ อันนี้ก็เคลียร์ครับ clear format ก็คือทุกอย่างเคลียร์หมดนะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้ผ่าน ปุ่มต่อไปก็คือปุ่มไฮไลท์นะครับ ไฮไลท์ก็จะเป็นประมาณว่าเราจะให้บรรทัดนี้เน้นสีอะไรนะครับ ผมก็จะทำเหมือนเดิมครับ double tap หรือว่าลากนะครับ เราสามารถลากได้นะครับว่าจะเอาแค่ตรงไหนนะครับนี่นะครับ ผมจะให้ตรงนี้เป็นสีเหลืองนะครับก็กลายเป็นสีเหลืองเห็นไหมครับ ต่อไปครับ อันนี้เขาเรียกว่า font color ครับ ก็จะมีสีให้เลือกมากมายนะครับ เหมือนเดิมครับ ก่อนที่จะเลือกเราก็ต้อง double tap ที่ตัวอักษรที่เราต้องการก่อนนะครับ แล้วก็ไปเลือกที่ font color นะครับ เราก็สามารถที่จะ tap เลือกสีที่ต้องการได้ครับ โทนสีเยอะแยะเลยนะครับ ตามที่เราชอบนะครับ สีแดงนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปครับ ปุ่มที่ชื่อว่า bullet ครับ bullet ก็คือเหมือนกับเป็นตัวที่จะเป็นย่อหน้านะครับนะครับ ผมก็ใช้เป็น bullet แบบไหนดีอ่ะแบบนี้นะครับแบบเป็นลูกศรก็ได้นะครับนะครับนะครับ มันก็จะ auto ไปเรื่อยๆครับนะครับครับ หรือจะเป็น numeric อ่าหรือจะเป็นหรือจะเป็น number ก็ได้นะครับ หรือจะเป็นตัวเลขอัตโนมัตินะครับ เช่นนะครับเป็นตัวเลขอัตโนมัตินะครับนี่นะครับนะครับ ในกรณีที่เราอยากจะให้บรรทัดนะครับชิดชิดขอบหลังหรือว่าชิดขอบหน้านะครับ ก็ลองกดดูนะครับ ได้หมดนะครับ ชิดขอบหน้าชิดขอบหลังนะครับ หรือว่าจะให้บรรทัดหรือว่าข้อความของเราเนี่ยไปอยู่ตรงไหนนะครับ ก็ให้กดปุ่มที่ปุ่มเขาเรียกว่าปุ่ม alignment นะครับ ก็คือจะให้อยู่ทางซ้ายนะครับ หรือ center คืออยู่ตรงกลางนะครับ หรือจะอยู่ทางขวานะครับ right นะครับ หรือจะเป็น justify ก็คือให้ขยายเต็มบรรทัดนะครับ หรือว่าจะให้เป็น distribute ก็ขยายเต็มเฉลี่ยตัวอักษรนะครับ distribute นะครับ ต่อไปครับ อันนี้ก็เป็น style นะครับ style ก็คือเป็นรูปแบบอักษรที่ที่เขาวางไว้ให้แล้วนะครับ พอกดปั๊บมันก็จะเปลี่ยนไปตามสไตล์ที่เขากำหนดไว้นะครับ ตรงนี้นะครับนี่ครับเยอะแยะเลยนะครับ ครับก็ลองทำตามดูนะครับ สวัสดีครับ